เนี่ยได้แบบนี้มาเลยครับเพื่อนๆ คนให้เข้ากัน เหมือนหมักเนื้อเนาะ แล้วก็เราเทลงไปในหม้อเลย น่ากินมากเพื่อนๆ คนให้เข้ากันนิดนึงนะ ที่สุด เราเทเลยกันเนาะ นี่นี่นี่ ลงหม้อเลยครับเพื่อนๆ นี่ นี่ขนมจีบครับ กับกระเทียม ขนมจีบมีนะจ๊ะ ตอนนี้ขาห่าน ขาห่านหรือขาเป็ดเนี่ย น่ากินนะเพื่อนๆ จิ้มซีฟู้ดซะหน่อย โอ้โห ฟุดฟุด ตับเพื่อน ตับเขาน่ากินมากเลยนะ ตับวัวนะ เขาทำบาง หั่นมาบางใช่ละ แล้วก็น่ากินมากดูสิ พร้อมลงหม้อจ้ะ ที่เห็นอยู่นี้คือเนื้อนะครับ เนื้อชั้นดีเลย นะครับ ของร้านแมนดาริน มาด้วยซุปน้ำดำและต้มยำจ้ะ แล้วก็เครื่องดื่มเป็น refill เราได้มาแล้วเป็น soy milk กับ ชาเขียวนะจ๊ะ สวัสดีครับ แก้วอายุน้อยร้อยโล channel นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับวันวันตอนเย็นนะครับ วันนี้เรามากินร้านชื่อแมนดารินนะครับ เป็นร้านฮาลาลสุกี้อยู่ที่รามคำแหงนะครับ ซอยสี่นะครับ มาดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้างบอกเลยว่าของเยอะหลากหลาย แล้วก็ราคาบุฟเฟ่ต์แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ อืม เนื้อนะครับ ใส่เนื้อต้องมาจ้ะ ใส่เนื้อต้องมา ความน่ากินของ โอ้โห น่ากินมากครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งเนาะ มีบะหมี่หยกด้วย สั่งบะหมี่หยกมา แล้วก็เกี๊ยวทอดนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นกิมจิ กับงา น่ากินมาก ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน ที่นี่มีพิเศษคือมีติ่มซำด้วยนะครับ เลด้วยนะครับ ตัวนี้แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หมึกกุ้ง หมึกกรอบ ถัดมาเป็นชุดผัก นี่ มีเห็ด มีผัก แล้วก็มีเนื้อบดด้วยนะครับ มีไข่ ฟองเต้าหู้ เกี๊ยวเนื้อ โอ้ย น่ากินมากเพื่อนๆ ต้องมาแล้วล่ะ เป็นเนื้อนุ่มนะครับนี่ น่ากินมากเนื้อนุ่มใส่ไข่ ตอนนี้ลงเมนูไปเรียบร้อยแล้วโอ้โห น่ากินทุกอย่างเลยเพื่อนๆบอกเลย เนื้อคือดีมากนุ่มนิ่มแล้วก็หั่นบาง และนี่ก็เป็นซีฟู้ดต้มยำบอกเลยครับว่า จ้ำจ้อนจ้ำจ้อน ชุ่มกับน้ำจิ้มนะ คือดีเลยแหละ เพื่อน ไข่ อืม เพื่อน ร้อนๆเลยครับ อันนี้ฟองเต้าหู้นะ จิ้ม ซีฟู้ดก็ได้ ก็ได้ติ่มซำมานะครับคือร้านนี้เขาข้อดีคือ มีติ่มซำด้วยนี่ซาลาเปา เราสั่งไปเป็นปูอัดกับไข่เยี่ยวม้า นะครับแล้วก็เป็นปลาหมึก ซีฟู้ด โอ้ วันนี้เป็นไข่กุ้งนะครับหาเก๋า แล้วก็มีขาห่านด้วย รวมถึง เต็มโต๊ะเลยเมื่อตอนนี้ โอ้ กระดูก เนื้อนะครับ พูดง่ายๆคือมีทั้งทะเลทั้งซีฟู้ดแล้วก็มีทั้ง ติ่มซำด้วยเพื่อน น่ากินทุกอย่างเลย อันนี้ปลาหมึก น่ากินมากเพื่อน ความเด้ง อันนี้ไข่เยี่ยวมา ปูอัด โห คือคือน่ากินจริงมีซาลาเปาเนื้อด้วยนะครับนี่ แล้วก็ ซี่โครงเนื้อ นะ น่ากินหลายอย่าง โอ้โห ร้อนๆเลยเพื่อนแล้วอร่อยมากเนื้อนุ่มมาก มีประมาณสี่ห้าเนื้อนะครับมี เนื้อ สันในนะครับสันคอเนาะแล้วก็มีใบพายนะครับมีเนื้อโหนกนะครับ แล้วก็มีเนื้อหมักด้วยมันนุ่ม เนื้อนุ่มเขาจะใส่เป็นไข่ชิมนี้ก่อน อืม นุ่มมากเพื่อน อืม เดี๋ยวมาดูตัวเนื้อเนื้อเนื้อนุ่ม นี่เนื้อนุ่มอย่างนี้ครับ เขาใส่ไข่มา แบบนี้เลย แล้วน่ากินมากๆตีแล้วก็ใส่ลงไปเลยดูเลย โอ้โห อันนี้ราคาบุฟเฟ่ต์นะครับ ตัวทะเลก็มีนะครับนี่เราสั่ง กุ้งหมึกหมึกกรอบ นี่เราสั่งมา น่ากินมาก ผักเขา เราสั่งมาชอบสอง ไม่รู้เพื่อนๆใครชอบกินอันนี้บ้างเราชอบกินฟองเต้าหู้อ่ะ อร่อยมาก สั่งมารับสองเลยจ้ะ ไป หอมหอมหอมใหญ่หอมใหญ่ นี่หอมใหญ่ลงไป ใส่ฟองเต้าหู้ลงไป เห็ดหูหนู กระเด็นกระดอน ฟองเต้าหู้ เห็ดหอม หัวหอม แล้วก็เห็ดออริจิ อ๋อฮิเมจิ แล้วก็นี้เป็นออริจิ ใส่ลงไปเลยจ้ะ อร่อยมากอิสลามทานได้ เดี๋ยวเราใส่เนื้อเพิ่ม นี่จ้ะ น่ากินเลยจ้า อืมมีอะไรก็ใส่ลงไป ไข่แล้วก็ตอก มีหมูสับเอ้ยเนื้อสับไปเลยจ้า เดือดเลยจ้า มาสรรสร้างเมนูได้เลยนะจ๊ะ น่ากินมากเพื่อนๆ เหมือนหม้อไฟแบบเดือดๆแล้วเราแบบ กิน เมื่อกี้เราใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยนะ นี่จะมีวุ้นเส้น หม้อไฟจ้ะ ว้าววุ้นเส้นเนื้อหม้อไฟ นี่ก็จะเป็นเนื้อ ทั้งหมดเลย สวัสดีครับวันนี้นะครับเราพามากันที่ร้านแมนดาริน เป็นชื่อจีนนะครับนี่จีนจีนเลยเนาะแต่ว่าที่ร้านเนี่ย ตกแต่งสีแดงเลยนะครับ สังเกตได้ง่ายคือ สีแดงเลยทั้งร้านแล้วก็มีที่จอดรถอยู่ บริเวณนี้นะครับ นะครับ ชื่อว่าแมนดารินเป็นร้านฮาลาลนะครับ ก็คือ อิสลามทานได้นะครับ ร้านนี้เปิด ตั้งแต่เที่ยงวันนะครับ จนถึงประมาณสี่ทุ่ม ออเดอร์ตามนี้เลย นะครับ เป็นฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นี่เข้ามาในร้านแล้ว ร้านชื่อแมนดารินนะครับ สวัสดีครับ นี่บริเวณร้านคนเต็มร้านเลยนะจ๊ะ สวัสดีครับพี่เจ้าของร้านปะครับ ผู้จัดการร้านนะครับพอดีไปลง YouTube ไม่หนึ่งครับพี่สอบถามไม่หนึ่งอันนี้ร้านเปิดมานานยังครับ
จะปีแล้วค่ะ
จะปีหนึ่งแล้วโอ้เป็นร้านฮาลาล
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นแบบบุฟเฟ่เนาะไม่ค่อยไม่ค่อยมีร้านที่ฮาลาลบุฟเฟ่เท่าไหร่เนาะ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะเป็นติ่มติ่มซำอะค่ะ
เป็นติ่มซำด้วยทำไมถึงมาเปิดร้านแบบแบบประเภทนี้อะพี่ที่นี่
น่าจะมาจากเจ้านายมั้งคะ
ใช่ไหมอ่า
เจ้านายชอบทาน
อ๋อชอบทานบุฟเฟ่อะไรอย่างนี้
พวกติ่มซำค่ะ
อ๋อพวกติ่มซำคือที่ร้านจะมีทั้งติ่มซำแล้วก็มีทั้งเป็นชาบูด้วยแล้วก็ใช้เนื้ออย่างดีอ๋อโอเคครับขอบคุณมากนะครับ ร้านนี้ บรรยากาศดีมากนะครับที่ร้าน ตึ๊ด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  นี่เป็นเครื่องดื่มให้บริการนะครับก็เป็น refill นะครับ อีกยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น อันน้ำน้ำจิ้ม ส่วนน้ำจิ้มก็จะมี พอนสึ มีซีฟู้ด กวางตุ้งมีพริกนะครับ ไอติมนะครับก็สามารถมา สั่งได้นะครับตัวนี้มีสามรสด้วยกันวานิลาช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่ นะครับนี่ เสิร์ฟไม่อั้นเหมือนกันนะจ๊ะ